Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. You wanted me to watch one more video about Princess Chakri's return from Thailand. Let's read the translation first. Not knowing it was Phra Thep, a girl with pigtails invited her teacher to visit her home. I will have that treat me to a meal. This is the name of the video and we are gonna watch this video from Thai Direction Institute YouTube channel. Thank you my friends for sharing this video with us and let's start.
ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดาร Secret of History ค่ะ เป็นอีกเรื่องราวสุดประทับใจที่ครูสอนภูมิศาสตร์ ถูกนักเรียนหญิงชวนไปเที่ยวที่บ้าน ซึ่งก็ไม่ได้รู้นะคะว่านักเรียนหญิงคนนั้นคือ
Okay.
สมเด็จพระเทพนั่นเองค่ะ เรื่องที่เราจะเล่าดังต่อไปนี้นะคะ ก็มาจากบันทึกของพระราชวิจิตรปฏิภาณค่ะ พระราชวิจิตรปฏิภาณนี้อยู่ที่วัดสุทัศน์นะคะท่านเล่าไว้ว่ามีนักธุรกิจคนหนึ่งมาหาท่านที่วัดสุทัศน์ค่ะ เป็นนักธุรกิจที่ทำงานอยู่กับคุณเจริญ คุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี เมื่อพบกันท่านผู้นี้ก็แจ้งความประสงค์ของการมาพบ แล้วก็เล่าเรื่องที่เป็นจุดประสงค์ดังนี้ ท่านคงพอจำผมได้นะครับ เราเคยพบกันที่บ้านของคุณเจริญ คุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี ผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้ท่านฟังดังนี้ว่า เมื่อก่อนผมเป็นครูสอนวิชาภูมิศาสตร์ และก็วิชาประวัติศาสตร์ ปกติผมต้องไปค้นคว้าข้อมูลในหอสมุดแห่งชาติ ต่อมาก็มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งผูกเปียสองข้าง เข้าไปค้นข้อมูลอย่างจริงจัง ว่างก็สนทนากันถึงเรื่องวิชาการ อยู่มาวันหนึ่ง นักเรียนหญิงคนนั้นก็ชวนผมไปเที่ยวบ้านโดยบอกว่า จะให้พ่อเลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อในฐานะที่ให้ความรู้ด้านวิชาการ
Okay.
โดยมีการนัดแนะกันที่พระราชวังดุสิตสวนจิตรลดา โดยเธอบอกว่าเมื่อเข้าประตูที่หนึ่งแล้วขอให้บอกแก่คนที่เฝ้าประตูด้วยคำพูดนี้คำพูดคำนี้นะคะ
I'm curious about really Thai princes go the same school with other girls. It, it is very uh, interesting for me. Generally, we can't see um, royal families go the same school with the other children together. Uh, I, I generally thinking about that they have special education in their palace, in their special houses. Wow, this is really very interesting to see she is getting education together with the other children from Thailand. Okay.
ก็คือเป็นคำพูดที่รู้กันภายในนะคะ ในวงจำกัดนั่นเอง ครั้นถึงวันนัดหมาย ผมก็เดินทางไปโดยรถแท็กซี่ เมื่อเข้าประตูผมก็ไม่ได้สงสัย คงบอกเจ้าหน้าที่ตามนั้น ครั้นถึงขั้นที่สองผมก็บอกตามนั้นอีกก็คือ keyword ที่ให้มานั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็อัธยาศัยดีให้ความเคารพผมอย่างยิ่งแต่พอไปถึงขั้นที่สามผมก็เริ่มเห็นภาพชัดเจนว่าแท้ที่จริงเด็กผู้หญิงคนนั้นคือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งตอนนั้นยังมิได้เฉลิมพระยศนี้ท่านครับพอผมนึกออกก็เริ่มสั่นแล้วแต่ด้วยเหตุที่ผมนึกไม่ออกนั้นเพราะผมไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าฟ้าจะสนพระทัยในวิชาการอย่างจริงจังเวลาค้นคว้าก็ทรงสืบค้นด้วยพระองค์เองทุกอย่างทรงค้นคว้าและจดจำอย่างขมีขมันโดยมิได้มีข้าราชบริพารเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพระองค์แล้วเวลาที่ทรงสนทนาก็ให้ความนับถือคู่สนทนายิ่งรู้ว่าผมเป็นครูสอนวิชาดังกล่าวเมื่อผมรู้ว่านักเรียนหญิงคนนั้นคือสมเด็จพระเทพฯผมก็ประหม่าและแล้วรถแท็กซี่ก็ถึงที่นัดพบ
Mahachakri's return.
สักครู่พระองค์ก็เสด็จออกมาแล้วตรัสปฏิสันถานถึงตอนนี้ผมก็ก้มลงกราบกับพื้นและที่ทำให้ผมสั่นยิ่งขึ้นก็คือตอนนี้ผมรู้แล้วว่าคุณพ่อของเด็กหญิงคนนี้คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสักครู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จออกมา
Ooh. Wow.
ทรงมีพระพักตร์ที่ยิ้มแย้มแล้วตรัสว่าเห็นลูกสาวบอกว่าเป็นเพื่อนกันเมื่อพระองค์ตรัสดังนี้ผมก็ก้มลงกราบด้วยความประหม่าเป็นที่สุดแล้วกราบบังคมทูลว่ามิเป็นการบังอาจพระพุทธเจ้าข้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณตรัสว่าขอให้ทำตัวตามปกติไม่ต้องประหม่าหรือกลัวแต่อย่างใดพระองค์ตรัสขอบใจที่ได้เป็นเพื่อนสนทนาในวิชาการดังกล่าวจากนั้นพระองค์ก็ตรัสว่าอันที่จริงก็มีผู้อยากขอเข้าเฝ้าเป็นจำนวนมากบางรายก็ขอนำเงินขึ้นทูลเกล้าถวายแต่เราก็ไม่สามารถจะรับเงินของบางคนได้เราจะรับเงินของเขาได้อย่างไรในเมื่อเงินที่เขานำมาถวายเรานั้นเป็นเงินที่เกิดจากการขายแผ่นดินของเราเราจึงรับเงินนั้นไม่ได้ถ้าจะถามพระราชาอย่างเราว่าพระราชาอย่างเราต้องการอะไรเราก็ขอตอบว่าพระราชาอย่างเราต้องการคนที่ซื่อสัตย์เพราะคนที่ซื่อสัตย์คือสมบัติของพระราชาผมก้มลงกราบถวายบังคมพระองค์อีกครั้งด้วยความซาบซึ้งน้ำตาไหลในพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้แก่ครูสอนหนังสือเล็กๆคนหนึ่งพระราชดำรัสของพระองค์มีคุณค่ายิ่งต่อชีวิตของผมจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็พระราชทานเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารที่ผมรับประทานแล้วอิ่มตลอดชีวิตจากวันนั้นมาชีวิตผมก็เปลี่ยนแปลงไปโดยที่ผมเองก็ไม่ได้รู้ว่าทำไมชีวิตของผมซึ่งเป็นครูต้องเปลี่ยนแปลงงานที่ทำโดยไม่ได้ตั้งใจชีวิตเจริญก้าวหน้าขึ้นตามลำดับแต่พระราชดำรัสที่พระองค์ตรัสไว้นั้นจารึกอยู่ในใจผมเสมอ
Wow.
ผมอยากจะเรียนท่านให้ทราบเพียงเท่านี้ล่ะครับ ถ้าท่านจะกรุณานำไปเล่าให้คนทั้งหลายได้รับทราบก็จะเป็นลาภของคนที่ฟัง เขาจะได้รู้ว่าพวกเขาควรทำอย่างไรจึงจะได้ชื่อว่าเป็นคนของพระราชา อาจารย์ท่านนี้เมื่อเล่าจบ ก็ลากลับด้วยสีหน้าที่อิ่มสุขและน้ำตาที่คลอเบ้าตามิใช่เพียงอาจารย์ท่านนี้ที่อิ่มสุขเท่านั้น อาตมาเองซึ่งเป็นผู้รับฟังก็อิ่มสุขน้ำตาคลอเบ้าเช่นเดียวกัน ขอขอบคุณบทความของพระราชวิจิตรปฏิภาณวัดสุทัศน์และเพจหนึ่งร้อยพระชันษาสมเด็จพระสังฆราชค่ะเรื่องราวดีๆแบบนี้เราจะนำกลับมาเล่ากันใหม่ที่ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดาร
Wow. Very impressive, very beautiful.
Secret of History สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Woo. What an impressive story, right? Uh, Maha Chakri returns. She invites the teacher to home and uh, the teacher is uh, seeing the king. This is so interesting. This is very interesting and very heartwarming story. But this is a real story, right? Very cool, very beautiful. I, I love it so much. Not knowing it was พระเทพ, a girl with pigtails invited her teacher <laughs> to visit her home. I'll have that treat me to a meal. Thank you, Thai Direction Institute YouTube channel, for this beautiful, heartwarming story. I love it so much. Thank you for your suggestions, my friends, for me to watch it. Thank you for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.